ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางชนัญชิตาบุญคำปัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพานประกว่าวมิตรภาพที่ 68 โรงเรียนอนุบาลพานประกว่าวมิตรภาพที่ 68 ตั้งอยู่เลขที่ 779 หมู่ 17 ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มีบุคลากรจำนวน 13 คน และนักเรียนจำนวน 67 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชา จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการเรียนรู้ร่วมกับคณะครู นางชนัญชิตาบุญคำปัน มีการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ภายใต้ปากหวาวโมเดล ในการบริหารงานตามอำนาจหน้าที่ ยึดหลักธรรมาภิบาล การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการปฏิบัติหน้าที่ ภายใต้ความถูกต้องตามกฎหมาย กฎระเบียบ ในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติงานอย่างยั่งยืนดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ในการขับเคลื่อนพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา คณะครูมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรและการประยุกต์ใช้หลักสูตร ให้สอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning และการปฏิบัติการสอนที่ส่งเสริมสนับสนุนและจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบตามรูปแบบ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีระบบการบริหารการจัดการและการให้บริการ การจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โดยมีการติดตามและการประเมินผลการบริหารการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยใช้ระบบ School Master ในการจัดการบริหารงานโรงเรียน 1.5 มีการนิเทศการกำกับติดตามการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของคณะครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีแผนการนิเทศตามระบบการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด และมีการนำผลการนิเทศนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1.6 ในด้านการศึกษามีการวิเคราะห์เพื่อในการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ กฎหมายข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีคู่มือการบริหารการจัดการสถานศึกษา และคำสั่งมอบหมายงานบริหารการจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศครบสมบูรณ์เป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เป็นไปตามครบทุกขั้นตอน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศครบสมบูรณ์ และครบถ้วนเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนในการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างครบทุกขั้นตอน ครูประจำชั้นมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ในการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์สำหรับสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม โรงเรียนมีการใช้ระบบการบริหารสถานศึกษา School Master ในการเก็บข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โดยมีการติดตามและการประเมินผลการบริหารการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ 4. ด้านการบริหารงาน 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การสร้างเครือข่ายในชุมชน เพื่อดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางชนัญชิตาบุญคำปัน เป็นผู้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยประเด็นท้าทายในเรื่องคือการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนอนุบาลพานประกว่าวมิตรภาพที่ 68 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยมีวิธีการดำเนินการโดยการศึกษาข้อมูลสภาพการบริหารการจัดการ และสภาพการบริหารการจัดการสร้างรูปแบบพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และนำไปใช้ในการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการประเมินผลและนำผลการประเมินที่ได้มาพัฒนาในปีต่อไป จากผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เป็นรูปแบบการบริหารการจัดการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ซึ่งอยู่ในร้อยละ 70 อยู่ในระดับดี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง